สวัสดีครับก็พบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับในคลิปนี้นะครับผม ก็จะมีประสบการณ์ตรงที่รู้นะครับผมจึงนำมาบอกต่อนะครับให้รู้นะครับ ว่าเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองสีนะครับราคาเป็นล้านนะครับผมซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงจากผมเองนะครับที่รู้นะครับจึงนำมาบอกต่อนะครับสำหรับท่านใดที่มีอยู่แล้วอยากจะขายนะครับผมต้องดูคลิปนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆส่วนช่องนี้นะครับไม่ซื้อแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับให้ความรู้อย่างเดียวนะครับซึ่งเหรียญที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่นี้นะครับผมก็คือเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทแบบ เรือหงส์รัชกาลที่เก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งเหรียญที่ผมบอกว่าสองสีนะครับก็คือเหรียญทางขวามือนะครับผมส่วนเหรียญทางซ้ายมือนะครับ เป็นเหรียญแบบปกติสีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะได้พลิกอีกทางด้านหนึ่งให้ดูนะครับทั้งสองเหรียญนะครับที่เหรียญที่ผมบอกว่าสองสีนั้นเป็นแบบไหนนะครับชมเลยครับเดี๋ยวผมจะพลิกเหรียญทางด้านซ้ายมือที่เป็นสีเดียวปกติก่อนนะครับผมเห็นไหมครับ ก็จะมีสีเดียวทั้งสองด้านนะครับผม จะเป็นเหรียญปกตินะครับส่วนเหรียญที่ผมใช้ปลายปากกาชี้อยู่นี้นะครับผมทางด้านขวามือนะครับเป็นเหรียญที่มีสองสีนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะได้พลิกให้ดูอีกนะครับผม ว่าสองสีแบบไหนนะครับ ชมเลยครับผม ครับเห็นไหมครับพอพลิกมานะครับ อีกทางด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีเงินนะครับผมก็จะมีสองสีนะครับ ก็จะมีสีทองแดงนะครับอีกทางด้านหนึ่งแล้วก็สีเงินอีกทางด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแปลกมากนะครับผม ที่ผมได้พบเจอนะครับผม ที่ผมได้เก็บไว้นะครับผม นานหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งผมนะครับผม ประสบการณ์ตรงเลยนะครับซึ่งแต่ก่อนที่ผมเริ่มจะสะสมเหรียญกระสาบนะครับผม ซึ่งผมยังไม่ได้ศึกษาเรื่องเหรียญกระสาบนะครับผมให้ถ่องแท้นะครับ ผมก็เลยคิดว่านะครับผมเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตมาแบบพิเศษนะครับผมคงจะหายากผลิตน้อยนะครับผมคงจะมีราคาเป็นล้านแน่นอนนะครับแต่นะครับผมผมก็ยังไม่ได้ไปเสนอขายให้กับ นักสะสมท่านใดนะครับผม ผมก็เก็บไว้แล้วก็ศึกษามา นานพอสมควรนะครับผม จึงได้รู้ว่าเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับผม ที่มีลักษณะสีผิดแปลกไปจากเหรียญปกติธรรมดานะครับผม ไม่ใช่เหรียญที่ผลิตน้อยผลิตมาพิเศษแต่อย่างไรนะครับผมหายากแต่อย่างไรนะครับ แต่เป็นเหรียญที่ผ่านใช้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้เก็บรักษาให้ดีนะครับ ผิวของเหรียญนะครับผมก็เลยทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับผม โดยจะถูกความชื้นความคราบสกปรกนะครับผมหลายสาเหตุนะครับผม จึงทำให้สีของเหรียญนั้นแปรเปลี่ยนไปเองนะครับผมตามธรรมชาตินะครับซึ่งไม่ใช่เหรียญแปลกอะไรนะครับผมซึ่งถ้าคิดว่าราคาเป็นล้านนะครับผมแบบที่ผมคิดแต่ก่อนนะครับผมก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญปกติไม่ใช่เหรียญหายากนะครับ แต่เป็นเหรียญที่โดนอากาศนะครับผม โดนสิ่งสกปรกนะครับผมก็เลยทำให้สีของเหรียญนั้น แปรเปลี่ยนไปนะครับผม ซึ่งผมก็ได้รู้แล้วนะครับผมจึงนำมาบอกต่อนะครับถ้าท่านใดมีอยู่นะครับผมแล้วคิดว่าอยากจะขายนะครับผม ว่าจะได้ราคาเป็นล้านนั้น ก็ไม่ต้องเสนอขายนะครับผมก็คงไม่มี ใครซื้อนะครับ